เก้าเก้า แล้วเก้าเก้าเลยนี่ด้วย
อันเนี้ยหนูยังเล่นไม่ได้
จวยจวยจวย ไหนแล้วเอาอะไรอีกเอาอะไรอีก
ลูกค้าประจำสุดแล้วก็เขาตัด เป็นเสื้อเชิ้ตอะคุณแม่โบน่ารักดี
แกะเปล่าอะไรล่ะ แกะเปล่า
ตังมีเปล่าตัง
หนูไม่แกะ ตังอ่ะ เอาตังมา เอาตังมา แม่ไม่มีตัง
โรเบ
ทำไงอ่ะ
โรเบ
ทำไงอ่ะ บอกลุงนายดิ
ร้อยเก้าเก้าไป
เออ
ร้อยเก้าเก้า
บอกลุงนายร้อยเก้าเก้ามาจ่ายด้วย
ร้อยเก้าเก้า ได้รองเท้าคู่หนึ่งเอาไหมลูก รุ่นใหม่สีชมพูสีแดงแม่โบอันที่ลงอ่ะ
ค่ะ
เลือกสีขาวอ่ะเป็นสีชมพูสีแดงค่ะ
สีชมพูปะ
ที่ส้นหาอ่ะ
อันไหน
ใช่ไหม
เอสิบสีชมพู
สองขวบมันเป็นเลโก้หนูยังใช้ไม่ได้
เอาไปซื้อไปเลยเอาซื้อไปไว้เลยเอามาเอามาเอามาเดี๋ยวปีหน้าก็เล่น
มีเต็มเลย
เออ
ปีหน้าอายุอะไร
เลโก้ที่บ้านนะลูก
ปีหน้าเพิ่งจะสิบกี่ขวบอันนี้กี่ขวบแล้ว
ปีหน้าก็เพิ่งจะสามขวบเองลุง
เอาเหรอ ซื้อไปไว้ก่อนเนาะนี่นี่เล่นเป็นไหมลูกไม่เป็นก็เก็บไว้ก่อน
อันนี้เท่าไหร่อ่ะร้อยเก้า
เอาไปหนุนหัวไว้ก่อน ฮะ
ไม่น่ามีช่วงนั้นไหนขายดีมากเลย
คุณเอาไหนบ้างคะ
ว่าอะไร
พ่อปู
ฮะ
อันนั้นไปลงอันนั้นไปลงไอจี
เอาจ่าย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 อะ จ่ายจ่ายจ่าย
คู่กันสองคนลุงหลานน่ารักบ้าล่ะมีแต่คนชมลงเฟซ
จ่าย เหรอไม่เห็นเลย
ไอจีแล้วลงทาง ไหมลงของไหม
อ่าอ่าจ่าย
โอ้ใจบัตรใจบัตรค่ะ
จ่ายบัตรค่ะ
ของแม่โบด้วย
เพราะเงินมีอยู่ยี่สิบบาท
อลังมาก
จ่ายให้แม่โบด้วยแล้วก็เก้าบอกแม่โบอย่าเกินแล้วเก้าเก้าขอร้อง อ่าไป
ไปไป
ไป
อืมอืมป้าปูเออเออ
อ๋อ กดเลยโอเค
ตังค่ะ
โอเค
อ่ะเป่าเป่าเป่า
เป๋าไปเลย
อ่า เอาไหนมั่ง อันนี้คุณแม่ก็เลือกกับเขาไปด้วยนะคะ
เอาอันนี้ไหมเรื่องนี้ไหม
บอกแม่บอกแม่แกะก่อน
ไม่มีนี่อันนี้แค่นี้
เออเออเออเขาคงชอบนะ คุณแม่ คุณแม่ขอร้องคุณแม่ขาใช่ลูก
ทำไงก่อน
ทำไงหอมหอมหอมแกะแกะไปเพราะว่ามันเล่นได้นะ
จุ๊บไงเมาส์ไง จุ๊บเมาส์ก่อน
จุ๊บเมาจุ๊บเมา ออนแม
เมาส์อยู่ไหน เมาส์อ่ยู่ไหน
นะเอาลุงนายด้วยสิลุงนายด้วยลุงนายด้วย
เต้นให้ดูก่อน ทูทูหอม ทูทูหาย ทูทูหาย
เออ
I don't care
เออ นี่เอายอมทำทุกอย่างค่ะเอาแกะแกะแกะ
ไปไปไป
เออยอมทุกอย่าง
ไปแกะที่ร้านนะ ร้านอาหาร โอเคไป ไปแกะร้านอาหารนะ
ดีใจที่สุดจุ๊บจุ๊บแม่โบจุ๊บแม่โบ โอ้
ไป ไปแกะร้านอาหารไป
ย